ต่อไปท่านเกียรติคุณนะครับและต่อด้วยท่านรัชนีพลซื่อครับเรียนเชิญท่านเกียรติคุณต้นยางครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่7อำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคประชาชน วันนี้ผมมีเรื่องจะหารือกับท่านประธานจำนวน3เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับขอภาพสไลด์ด้วยครับเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนเส้นบางกรวยไทรน้อยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3215คือสภาพถนนนะครับปิดฝาท่อไม่สนิทเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านชวนชมภาค3ทั้งขาไปและขากลับจึงขอให้ท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นแขวงการทางนนทบุรีเพื่อดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อให้พี่น้องประชาชนใช้ถนนได้อย่างปกติและก็เป็นการลดอุบัติเหตุด้วยนะครับเรื่องที่2นะครับเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนของหมู่ที่9ตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีที่มีปัญหาในการใช้ถนนของอบจ.นนทบุรีถนนเป็นรอยแตกร้าวทั้งขาไปและขากลับนะครับอยู่ที่บริเวณหมู่ที่9ตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีจึงขอให้ท่านประธานนะครับช่วยประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมปรับปรุงให้พื้นผิวการจราจรเป็นปกติและพี่น้องประชาชนใช้สัญจรด้วยความไม่ลำบากและเป็นการลดอุบัติเหตุด้วยนะครับเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในซอยเบนตะโกนนะครับผมได้รับการร้องเรียนมาจากท่านพันเอกพิเศษสมภูมิพิบูลสวัสดิ์นะครับและก็พี่น้องประชาชนหลายครัวเรือนนะครับที่อาศัยอยู่ในซอยเบนกาโตนะครับหมู่ที่4ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่าสภาพถนนในซอยระยะทางประมาณ4กิโลเมตรนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาฝนตกน้ำก็ท่วมขังเวลาแดดออกก็จะเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับทำให้เด็กนักเรียนเดินทางไปเรียนด้วยความลำบากพี่น้องประชาชนออกไปทำงานทำมาหากินด้วยความลำบากกลับมาบ้านช่องก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะว่าต้องมาทำความสะอาดรถทำความสะอาดบ้านทั้งฝุ่นทั้งฝนจึงขอให้ท่านประธานประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ถนนในซอยเบนกาโตได้อย่างปกติขอบคุณครับ